โอ้ดูครับ น่าจะมีไข่ด้วยครับนี่ โอ้ สวัสดีครับผมต้นช่อนน้อยภูทรนะครับ วันนี้ผมมาอยู่แถว รางน้ำนะผมเอา เบ็ดไม้ไผ่อะ เบ็ดคันไม้ไผ่นะ เอามาตกปลา เหยื่อผมก็มีกุ้งกับ ไส้เดือน ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมนะ คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับเพราะว่า เอาทำกับข้าว แต่ถ้า ไม่ได้นี่ก็คือ อดกินครับเย็นนี้ ก็ เดี๋ยวผม มาตกตรงรางน้ำนี่นะครับ พอดี มาลองตรงนี้แล้วมันได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะลองตกปลาหมอผมได้ไปแล้ว2ตัว ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอีกเปล่า ครับ ปลาสลิดเต็มเลยครับ อุ้ยเอาเลยเอาเลย อุ้ย โอ้ย ติดแล้วด้วย โอ้ดูครับ น่าจะมีไข่ด้วยครับนี่ โอ้ มีแต้มนะครับ เปลี่ยนที่ครับ เข้ามาในบ่อดีกว่า ในร่องน้ำ ได้3ตัว ปลาหมอ3ตัว ต้องมี อ่อยอยู่ด้วย ขึ้นรอเลยอะ ดูดิโอ้ยปลาเสือ นี่อะ โหกินลึกด้วย โอ้โห ไวจัง โอ้ย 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 นี่หางแดง นี่ครับ เงียบ นี่ครับไซส์ใหญ่ อ้าว ไม่มีอะไรทุบเลย เผาปลากินแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 3แล้วครับ นี่ครับ ผมเอาเพิ่มมาอีกตัว เดี๋ยวไม่อิ่ม มาครับ เดี๋ยว ลองดูนะ ลองดู โอ้โห นี่ครับ สุดยอด อร่อยนะ แต่ก้างเยอะ เดี๋ยวปลาหมอเดี๋ยวค่อยกิน นี่ครับ โอ้ย ไฟติดมาร้อนร้อน เดี๋ยวนะ ผมว่าเดี๋ยว คลิป ต่อไปนิด ผมเอาแบบนี้ดีกว่านะ สนุกดีอะ ตกปลาไปด้วย แล้วก็ เผาปลากินไปด้วย หอม หอมหอม เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำน้ำจิ้มมานะ น้ำจิ้มพริกขั่ว อร่อย สุดยอด เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ ดู ให้ดูผมกินปลาไปยาวๆเลย เผื่อใคร อยากจะออกมาตก แบบ แล้วก็เผากินแบบ ที่ตกปลาเลยนะ ดูเลย อ้าว ไม่เห็นเนาะ นี่ครับ ใครอยากให้ผมทำ แบบตกปลาแล้วก็เอามากินแบบ ริมสระอย่างนี้เลยนะ คอมเมนต์มาได้เลยครับ กลางติดคอ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง น้อยภูทรนะ นี่มีอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับถ้า กลิ่นมันออกมาได้นะ โอ้โหสุดยอดเลยเด็ นี่ดูเนื้อนี่ ไง คือเนี่ยปลาสดอ่ะ มันจะแบบ โอ้โหร้อนเหรอ มันจะลอกง่ายอ่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนดูดิ ดูดิ สุดยอด โอ้โหร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อน เดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกินโชว์ไปเลย ให้กล้องมันตัดไปเอง โอ้โห